สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะคะกับสุดติ่ง React วันนี้นะคะพวกเราก็จะมา
สุดติ่ง React
React เพลง DUMB DUMB ของ somi ค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
เล ย
น่ารักอ่ะ
ว้าว
น่ารัก
อุ้ย
อ๋อ โตแล้ว
อ๋อ
น่ารักมาก
เหมือนบาร์บี้เลย
ตาโตมาก
이런 표정을 난 좋아해. 어떻게 하면 더 연약해 정초해 보일까? 안 꾸민 듯 꾸며보곤 해.
แต่แบบ high school นี่แบบ
여자의 마음을 너무
ตาสวยมากเลย
몰라 넌.
ตาโตเหมือนกัน
โอ้
Just say it. 두려운 내 모습 까 지 감
หุ่นดีมากจริงหุ่นดีมาก
싸 안아
ผมสีผมแบบสวย
บาร์บี้แล้วหนึ่ง
난 네 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb.
โอ้
คนลุกนะเอาดี
เอาดีๆชุดแบบ
ว่า
ๆคนลุกจริง
สวยมาก
สวยมากสวย
อุ๊ย
네 머리 꼭대
จริงอุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
기에서 춤춰 you dumb dumb. 너까지 끌었더란 내 생각 굴리게 다 널 위한 거 야 dumb dumb dumb.
อุ้ย ว้า
순수한 내 눈빛 보고 잔머리 굴리지 말고
ชอบอ่ะ ชอบชุดแบบวิบวับวิบวับอ่ะ
ชุดสวยมาก
원래 많이 못 먹어요. 양이 적어 서
ทำไมแบบให้ feel เหมือนแบบเราดูบาร์บี้อ่ะเนาะ
yeah. 말린 절대 못 참아 yeah.
แบบ high school อ่ะเจ้าหญิงแบบ
너무 무서 워.
โรงเรียนเจ้าหญิง
Nah, I ain't got time for that. Try to act the part and rewind it back.
เผาเลยเผา
ชอบอ่ะ
Over and over, show's over.
เลย
Take or leave, just make love or make
ว้า
นางฟ้าปีกหักแล้วหนึ่ง
believe. 여 자의 마음을 너무 몰라 넌.
อืม
Let me just say it
เหลือปีกเดียวจริง ด้วยอ่ะทิ้งแหละ
두려운 내 모습까지 감싸안아줘.
อุ้
ว้าว
네 머리 꼭대기에서
ย
โอ้ชุด
춤 춰 you
ว้
สวย
dumb dumb.
าว้า
อุ้ยทำไม costume ดีจังเลยอ่ะ
난 네 머리 꼭대 기에서 춤춰 you dumb dumb.
อืม
너까지 끌었더란 내 생각 굴리게 다 널 위 한 거야 dumb dumb dumb.
เสื้อผ้าสวยมาก
순수한 내 눈빛 보고 잔머리 굴리지 말고 Let's play dumb dumb Let's play dumb dumb.
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมีความแบบ
มีความเป็นแบบ
ตูนแบบ การ์ตูน
Hey dumb dumb 네가 사랑에 빠진 건 내게 할 dumb dumb. Hey dumb dumb 이제 애쓰지
อุ้ยชอบชอบ feeling ชอบ energy
Hey dumb dumb 네가
โอ้
ว้าหุ่นดีมาก
사랑에 빠진 건 내게 dumb dumb. Hey dumb dumb
สวยมาก
이제 애쓰지 않아도 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb.
โอ้ย
อุ้ยโอ้ยอันนี้น้องน้องน้อง somi จริง ๆ หรือเปล่านี่
ไม่ใช่ น้องโตกว่านี้น้อง somi โตกว่านี้ไม่ใช่หรอ
บอกอุ้ย
อ่าเบื้องหลัง
ชอบ
อุ้ย
ถ้าเต้นทำไงแบบทำไงสักอย่าง
เออสักอย่างอุ้ย
สักอย่างหนึ่ง เออ
ชอบอ่ะ เย้ จบไปแล้วนะคะกับเพลง DUMB DUMB ของ somi ค่ะ
ว้าว
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างเอ่ย
รู้สึกว่าเพลงมันสั้นไป
ใช่เพลงสั้นไป
จริง
เออแต่โดยรวมอ่ะเริ่มแรกเปิดมาเรานึกว่าจะเป็นเพลงแบบสไตล์เป็นชิลๆชิลๆแต่มันก็แบบมีความแทรกแทรกมาแบบดุดุนิด
จริง
อืมใช่
นึง
อืม
ชอบชอบตอนที่ว่ามีมีจุดจุดหนึ่งที่ว่าอยู่ดีก็เปลี่ยนวูบไปเป็นอีกฉาก
อ่ะใช่
ฉากที่เต้นบนหัวหัวของ
อ๋อ
ของ
ใช่ใช่
ตัวพระเอกอันนี้อันนี้ชอบชอบ
ผู้ชายอ่ะที่แบบเออนั้นสวยนั้นสวยจริง
อืมชอบดี
ส่วนฉันชอบ costume มากๆค่ะ
อุ้ยจริง number one
ต้องยอมรับว่า costume ปังมาก แล้วแบบ
costume สวย
somi ก็แบบหุ่นดีมากหุ่นดีมาก
หุ่นดีจริงหุ่นดีจริงหุ่นดีมากๆเลยเออบาร์
บาร์บี้จริงเลย
ใช่
บี้มาก
ค่ะสำหรับเปิ้ลนะคะเปิ้ลชอบตรง part ที่แบบจากมันเป็นถ่ายคนใน เอ็ม วี ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูป
อืม
อ่
การ์ตูน
อ๋อ
มันทำให้เหมือนแบบมันทำให้
า ชอบวาดการ์ตูนเนาะ
อ๋อ
ให้เราไม่ดูมันมันไม่เบื่อแล้วแบบเหมือนมีลูกเล่นอะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตอนที่แบบตอนที่ดนตรีที่แบบตอนแรกๆสนุกสนุกปุ๊บพอถึงท่อนฮุกมันก็จะเป็นแบบ มันมันสนุกอะไม่รู้สิมันเปลี่ยน part ตอนแรกมันสนุกสนุกแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนแบบ
อ่าเมโลดี้มันเปลี่ยนเนาะเออ
เมโลดี้ใช่
ตื้อ
แบบ
มันเมโลดี้
ดื้อ
ให้เต้นได้อะ
มันทำให้อืม
ตื้อดื้อ
ใช่
อืม
อันนี้ชอบชอบภาพโดยรวมนะชอบโทนสีมากแล้วแบบว่า
อืม
costume มันเข้ามันเข้ากับเอ่อบรรยากาศด้วยอ่ะแบบ
อืม
อืม
คนคนคนเลือกชุดนี่ number one นะโซมิใส่คือเด่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน
อืม จริง
ดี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  number one number one
อ่ะเรามาให้คะแนนกันดีกว่าว่าแต่ละคนให้คะแนนกันเท่าไหร่เต็มห้านะ โอเคเริ่มเริ่มที่อ่ะเหมยก่อน
อันนี้ให้สี่
อืม
อืม
ชอบเอ่อชอบชอบความที่แบบว่าก็ก็พูดไปแล้วว่ามันเป็นโทนที่แบบสวยแล้วก็แบบว่าเออมีลูกเล่นเยอะแต่ว่าเสียดายตรงจุดที่แบบเพลงมันสั้นจริงๆสองนาทีห้าสิบแปดเองทุกคนอยากให้แบบเออยาวๆกว่านี้อีกสักประมาณสามนาทีกว่าๆเงี้ยเออ
อืม เออ ส่วนโอมโอมให้ สี่จุดห้า นะ
อืม
นั่นแหละไม่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบก็คือมันสั้นไปแต่โดยรวมคือชอบ
จริง
costume คือดีแล้วก็การคิดฉากแต่ละฉากไม่ใช่ไม่ใช่แค่ฉากตอนที่ว่ายืนบนบนบนเอาหัวพระเอกนะ
อ่า
คือมีฉากหนึ่งที่ชอบมากคือแบบฉากมันจะมีความเป็นโทนสีแดงแล้วก็เปิดอ่านหนังสือพิมพ์ที่มันมีไฟลุกอ่ะ
เอ้ยฉากนั้น
มันเหมือนมันเหมือน
อ๋อ
สวยฉากนั้นสวย
กับเราตอนนี้ที่เราอ่านข่าวแล้วเราก็หัวร้อนไปด้วยเออเรา
หัวร้อนไปด้วยอ่ะทุกคน
ชอบชอบโดยรวมชอบก็เลยเอาไปสี่จุดห้า
อืม ส่วนกิ่งหญิงให้ สี่จุดห้า เหมือนกันอย่างที่บอก
อืม
อืม
เหมือนทุกคนเลยเพราะว่าเพลงสั้นไปแล้วสิ่งที่ชอบใน เอ็ม วี นี้ก็พูดไปแล้วก็คือ costume
อืม
อืม
แล้วก็ เอ็ม วี ก็ดีเหมือนที่เปิ้ลบอกว่าเออมีแบบใส่การ์ตูนมาด้วยอันนี้ก็ชอบ
อืม
สำหรับเปิ้ลนะคะเปิ้ลให้ห้าค่ะ เพราะว่าในความรู้สึกของเปิ้ลนะเปิ้ลเปิ้ลคิดว่ามันแตกต่างจากเพลงอื่นๆที่ผ่านมาที่ได้ฟัง
อ่าใช่ใช่
อ่า
แล้วก็มันมีลูกเล่นใหม่ก็คือใน เอ็ม วี เขาจะแบบใส่เป็นภาพการ์ตูนมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าดนตรีมันก็แตกต่างจากเพลงเดิมด้วย
อืม
สนุกค่ะชอบค่ะ
อืม
ว้าว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสุดติ่ง React นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็สับกระดิ่งด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย